สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti เรามาอ่านออกเสียงคำศัพท์ครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆเด็กๆออกเสียงให้ชัดเจนได้เลยนะคะคนเก่งของคุณครู เย่เย่ คุณปู่ นายนายคุณย่า ไหว้กงคุณตา ไหว้โผ คุณยาย ป้าป้า คุณพ่อ ม่ามา คุณแม่ เจียเจีย พี่สาว เก้อเกอพี่ชาย เมยเมยน้องสาว ตี้ตี น้องชาย วอ ฉัน เรามาเรียนรู้ศัพท์ครอบครัวชุดที่สองกันนะคะให้เด็กๆโยงเส้นคำศัพท์กับภาพกันค่ะ และอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ไหว้กงไหว้กงแปลว่าอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะแปลว่าคุณตาค่ะโยงเส้นเลยค่ะ นายนายคุณย่าคุณย่าอยู่ไหนเอ่ยโยงเส้นเลยค่ะ ต่อนะคะเย่เย่คุณปู่คุณปู่ตัวไหนเอ่ย ไหว้โผ คุณยายโยงได้เลยค่ะเด็กๆตัวไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเมยเมยน้องสาวโยงเลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก้อเกอพี่ชาย เก่งที่สุดเลย ตี้ตีน้องชายตัวไหนคะ วอฉัน ตัวไหนเอ่ย เก่งที่สุดเลย ต่อไปนะคะมามาคุณแม่คุณแม่คนไหนคะ เด็กๆโยงเองเลย เจียเจีย พี่สาวพี่สาวอยู่ไหนจ๊ะ ป้าปา คุณพ่อคุณพ่ออยู่ไหนเอ่ย เก่งมากๆค่ะ เก้อเกอพี่ชายพี่ชายอยู่ไหนคะ สุดยอดของเด็กเก่งค่ะ เหนื่อยจากการเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันนะคะเด็กๆ
เพลง รถ 3 ล้อ
三轮车。
三轮车跑得快，上面坐个老太太，要五毛给一块，你说奇怪不奇怪？小猴子吱吱叫，肚子饿了不能跳，给香蕉还不要，你说好笑不好笑？三轮车跑得快，上面坐个老太太，要五毛给一块，你说奇怪不奇怪？小猴子吱吱叫，肚子饿了不能跳，给香蕉还不要，你说好笑不好笑？
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน